สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายแฟนคลับ FC ครับ มื้อนี้จารย์หลอยเอาขนมครับพี่น้อง แพ็คแล้วเอามาส่งน้องๆ ทีมงานแดนเซอร์เรานะครับ อยู่ที่บ้านสามหลังนะครับ นี่ อันนี้จากเสี่ยบุญทันแอร์นะครับเด้อ 15 กระปุกนะครับ 3 5 15 เสี่ยบุญทันแอร์ 15 กระปุกครับ ขอบพระคุณครับ แต่ว่าให้น้องๆ แดนเซอร์ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ 15 กระปุก มีผู้ใดอยู่เฮือนบ่เนาะ ทีมงานแดนเซอร์ข่อยเนาะ ผู้ใดนอนเมียบแขอยู่นี่เนาะ ฮัลโหล ผู้ใดนอนอยู่นี่เนาะ โอ้ย รองเท้าเต็มไปเลยเลยพี่น้องพุ่นนะ แสดงว่านอนกันอยู่นี่หมดเลย อ้าว นี่ไง มีอยู่คนหนึ่ง มิมี่อยู่ไหมเนี่ย ครูมิมี่ก็อยู่ ทีมงานเราก็อยู่ มารับมอบขนมหน่อย ขนมเพิ่งแพ็คเสร็จใหม่ๆ นะ มา มิมี่มาด้วยสองคนเลยมา อันนี้คือทีมแดนเซอร์ มาเลย ไม่เป็นไร ไม่อาบ ไม่เป็นไร อันนี้คือทีมแดนเซอร์นะครับ
สวัสดีค่ะ
เสี่ยบุญทันแอร์จากพระสมุทรเจดีย์นะครับ ร้านบุญทันแอร์จากพระสมุทรเจดีย์ เพิ่นฝากสนับสนุนขนมให้ทีมแดนเซอร์นะครับ ไม่รู้จะพอกันหรือเปล่านะ 15 กระปุก
ค่ะ เดี๋ยว
ถ้าไม่พอค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวจะบริหารแจกน้องๆ กินนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณเสี่ยบุญทันแอร์นะครับ ได้แล้วครับ 15 กระปุกจากเสี่ยบุญทันแอร์ รับโดยน้องมิมี่ ครูมิมี่ แล้วก็น้อง
แบม
น้องแบงค์นะครับ โอ้ ผู้หญิงชื่อแบงค์ครับพี่น้องครับ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเข้าสำนักงานก่อน
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
กำลังจะเข้าอาบน้ำ
จ้า แบ่งกันกิน ขอบคุณนะครับ เรียบร้อยแล้ว บ้านนั่นกับแม่นบ้านแดนเซอร์ครับ เดี๋ยวเพิ่นแบ่งกัน โอเค เดี๋ยวแบ่งกันนะครับ ไป เดี๋ยวเข้าสำนักงานต่อ จะมีของอาจารย์นักดนตรีจากพี่สาวโคราชนะครับ อาจารย์นักดนตรีคนละสองกระปุก แล้วก็ส่วนของทีมคอนวอยน่าจะเป็นมื้ออื่นนะครับ เพราะว่าคอนวอยอาจสิอยู่พุ้นแล้วนะครับ ออกไปตั้งเวทีเครื่องเสียงแล้ว เดี๋ยวให้ป๋าหัด อันนี้ของแซกกี้จากแม่มนนะครับ ส่วนของดีโดกับน้องเบลอยู่เฮือนนะครับ ให้เพิ่นมาเอามื้ออื่น มื้ออื่นออกมื้ออื่นไปพร้อมกันอยู่ อันนี้ของนักดนตรี ไป เดี๋ยวเข้าสำนักงานไปหานักดนตรีก่อนพี่น้อง จวดจวด ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ ขนมจารย์หลอยครับ สามปุกร้อย สามปุกร้อย โอเค ถึงสำนักงานแล้วบัดนี้ของอาจารย์นักดนตรีครับพี่น้อง อาจารย์นักดนตรีไม่ทราบว่าอยู่กันครบหรือเปล่า พรุ่งนี้ออกเดินทางพร้อมเพรียงกัน แซกกี้อยู่บ่เนาะ น่าจะอยู่อยู่มั้งนะครับ ในสำนักงานตอนนี้กาด เดี๋ยวมาให้อาจารย์นักดนตรีก่อน ผู้ใดอยู่นี่ งงๆ เศร้าๆ อยู่นี่ ผู้ใดนอนนี่เนาะ อาจารย์ทริมเหรอ อยู่กับใครบ้างเนี่ย ว่า เอา ว่างั้นไปให้แดนเซอร์มาแล้ว ผู้ใดนอนในเต็นท์เนี่ย พะลุงคงเคียง
ครับ
อาจารย์ม่อนบ่
แม่น
มาเอาขนมเด้อ <laughs> พี่สาวโคราชเหมาขนมให้ คนละสองกระปุก ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ คนละปุก โอ้ ช็อกโกแลตปุกหนึ่ง สตรอเบอรี่ปุกหนึ่งต่อคน เพิ่นวงเล็บมาว่าบ่ให้เลือกว่าซั่น ผู้ละสองกระปุก แต่ว่าสีดำปุกหนึ่ง สี ครับผม มีอาจารย์ ลิทึมเฮานี่ละอาจารย์ม่อนเป็นคนรับมอบกับอาจารย์ทิม อาจารย์ดำสองปุกดำแดงเนาะ ผู้ละดำแดงนั่นละผู้ละช็อกโกแลตกับอันสตรอเบอรี่นั่นละ อาจารย์มิกอาจารย์ต้อมอาจารย์ดน อาจารย์ม่อนอาจารย์ทิมอาจารย์ดำครบพอดี
โอเคครับ
7คนเนาะ
ครับผม
14กระปุกเด้อนั่นเด้อ นะครับคนละ2กระปุกครับขอบคุณครับโอ้นอนเสียบเขาเนาะ บ่ฮ้อนติ <laughs> ออกจากม่วงมื้ออื่น
เพิ่นว่าแต่เช้าอยู่ครับ
โอ้ออกแต่เช้าเนาะรถบัสออกแต่เช้าเนาะมื้ออื่นเนาะ เต้นผู้ใดคือเป็นตาหักเลย โอ้เต้นจานทิมแม่นได้ตาหักขนาดเลยตะเปาะเลย อยู่จานดำเนาะจานดำอยู่ในห้อง จานม่อนจานทิมแล้วก็ผู้ใดฮะ เต้ผู้ใดอีกผู้หนึ่ง จานดน โอเคจานต้อมบ่อยู่ โอเคครับเดี๋ยวฝากขนมไว้ให้แล้วเด้อขอบคุณพี่สาวโคราชครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มื้ออื่นออกแต่เช้าว่าสันอาจารย์ว่า เอาจวดเท่า อ่ะเดี๋ยวไปหาแซกกี้ก่อนบัดนี้มื้ออื่นออกแต่เช้าเนาะเดี๋ยวผมสิออกประมาณเกือบเที่ยงพุ่นละมื้ออื่น ไปพอกันมื้ออื่นสำหรับทีมคอนวอยไม่มีใครเข้ามาเด้อพี่สาวโคราชเด้อนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปให้ที่หน้างานนู่นแหละ สำหรับทีมคอนวอยที่พี่สาวโคราชให้มาอีกเพิ่มเติมนะครับทีมปาหัด นะครับ นะ อันนี้นำมอบส่งให้ทีมแดนเซอร์กับทีม อาจารย์นักดนตรี แซกกี้อยู่บ่เนาะเดี๋ยวไปเฮือนไปหาแซกกี้ก่อนปกติเพิ่นก็ยังอยู่บ่อยู่บ่เนาะ เดี๋ยวไปหาเบิ่งก่อนบัดนี้ กับพยาบาลก็อยู่นี่โน่ก็อยู่ นะครับ โอ้ป้าอ้วนอยู่ผู้เดียวตัวนี้ <laughs> ใส่แซกกี้น่ะ
ตะกี้ไป ธุระ กับเมปวง
แซกกี้ โอ
กับน้อง้เม
พากันไปธุระ
แม่น
โอเค
หมอนัดน้องเมมั้ง
โอ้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 ก็เลยพากันไป
ได้ยินว่า แม่น
ลูกพี่ว่าข่อยสงสัยไปแล้วพระเอกตุ่มเลยแหละเนาะ
แม่นเพิ่นเด็กรถโดยตุ้มแล้ว
เด็กรถเด้ป้าใช่บ่มาแล้วเนาะ
ไม่ใช่พ่มาขายของ
บ่เห็นป้าใช่แล้ว
ขายของขายของ
เออ
เพิ่นเป็นนุ่ม
ไปบ่แม่นไปฮอดบ้านงานละติปันนี่
ไปฮอดแล้วได้ทุ่มมาหนึ่ง
โอ้
ไปตู้ไปฮอดตะมาขึ้น
โอ้โอ้โอ้พากันไปพักแรมอยู่บนเนาะ
แม่นค่อนไหวไปฮอดวังสวยๆเนี่ย
มื้อนี้ก็สิพักแรมย้อนต่ออีกโอเค
รวมห้ากันตั้งไว้ที่เลยบ่
ฮะ มื้อแลงว่าจักตั้งเวทีมื้อแลงเนาะ
ว่ากัน ตั้ง
เนาะมันจังบ่แดด
แม่น
คันกระเวียนมันฮ้อนเด้
ตั้งไว้จักเครื่องหนึงเลย
โอเคครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวมื้ออื่นจังว่ากันผมก็สิออกจักพุ่นละรอๆเที่ยงพุ่นละ
นี่ก็เลยทาน ฮับมาน้องนี่นาตอนเที่ยง
พอดีได้ๆกันนะเฮาซั่น
แม่นนี่น้องนี่นาเลิก
เนาะ
คักเครื่องมือ
กับพ่ออ้วนครับรถตู้น้ำก้นไป
ครับ
จานร้อยก็สิอาจสิออกไล่ๆกันกับพ่ออ้วนล่ะเนาะเอาพอกันหน้างานเฮามื้ออื่นพ่อ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับไปนำหาแซกกี้บ่เห็นแล้วเพิ่นว่าไป ธุระว่าซั่นกับยายปวง เอา จังไดก็สิ เก็บไว้ให้แซกกี้นะครับรวมไปถึงทีมงานแดนเซอร์โอ้ทีมงานนั่นคอนวอย จากพี่สาวโคราชนะครับ มื้ออื่นครับพี่น้องเดินทางเฮานะครับ พุ้นละ พ้อกันพุ้นละ ปลายทางอำเภอนาด้วง จังหวัดเลยนะครับ เมืองเลยนะครับเนาะ เอา กลับเข้าบ้านก่อน มันได้แดดหลาย เออ ขนมมาแล้วเด้อ จานโดนจานดำนั่น โอ้ย เสื้อก็บ่ใส่ คือหล่อแต่ว่า ผู้ละเกาะ ผู้ละอัน ผู้ละอัน ผู้ละกระปุก โอ้ บ่มีบิล ช่องข่อยอัตโนมัติ <laughs> ผู้ชายถอดเสื้อบ่คือผู้หญิงถอดเสื้อได้ ผู้หญิงถอดเสื้อข่อยสิซูมเลยเด้อ เออ ผู้ชายเดี๋ยวบ่ซูม <laughs> เจ้าอายหรือเจ้าหยังก็เด้อ อายหรือหยังก็ได้ ปิดไว้ได้หัวนมอะ คนละสองกระปุก ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ แดงดำ โอเคครับ รับทราบ ไป ไปก่อนเด้อบัดนี้ หาแซกกี้บ่เห็นหรอ กินข้าวไปนี่
ยังครับ
เอาไปหากินข้าวตัว โอ้ ใส่เสื้อพนาลาเทศแต่ว่า
โอ้ กำลังสิไปกินข้าวครับ
ไป
โอ้ อย่าซุ่มหลายครับ ผมนอนหัวตื่นๆ เลย
ว่าดีมาก ว่าได้ว่าสิอาบน้ำบ่อาบเนาะ <laughs> บาด บักม่วงแม่กินส้มได้แล้วตัวนี่ บักม่วงในสำนักงานนี่กินส้มได้แล้วตัวนี่ หน่วยบักใหญ่แล้วตัวนี่พี่น้องเอ้ย ผ่าเคิ่ง ผ่าเคิ่งนี่ยุบหน่อไม้ส้มได้เลยเด้นี่ โอ้ แต่ว่านี่มันเป็นบักม่วงใหญ่ มันสิขมอย่างเดียว มันสิบ่ทันส้มครับ สันซ้ำนี่ นี่มันสิขมอย่างเดียวเลยนี่ ต้นนี่ดกดกเลยพี่น้องครับ โอ้ อยู่บ้านจัดลอยดกจังสิบ่น้อเนาะ เมื่อว่าหันดอกมันเต็มอยู่ หดน้ำไว้ล่ะ คือสิดกอยู่ดอกเมืองส่ง เดี๋ยวมื้อใดเนาะสิได้ขึ้นเมือบ้าน โอ้ วันที่ 24 เนาะ 24 แล้วเว้ย สิได้เมือบ้าน โอ้ หน่วยนี่ใหญ่ล่ะ กินส้มได้แล้วครับนี่ วันที่ 24 เล่นอยู่ปทุมราช สิได้เมือบ้าน เอาอันตู้เครื่องเสียงนำอยู่ พอดีเลยนะครับพี่น้อง คิดพ้อแล้วบัดนี้ อัน 24 สิไปเบิ่งบักม่วงนำ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายครับ ขอบคุณเสี่ยบุญทันแอร์ ขอบคุณพี่สาวโคราช ขอบคุณแม่มนนะครับ ขอบคุณพี่สมเกียรตินะครับ น้องโอเอะด้วยนะครับเนาะ นะครับ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม มื้ออื่นเมืองเลยพี่น้อง มื้ออื่นเมืองเลย เอาขนมมาส่งอาจารย์นักดนตรีครับ ทีมแดนเซอร์ครับ มื้อนี้ครับ